ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม เออ Roblox กันนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเครื่องใหม่ของผมจะลื่นแค่ไหน เรามาดูกันว่า เราจะเล่น map อะไรก่อน ต่อมาเรามาดูกัน จะเล่น map อะไรดี เราว่าพวกเราจะเล่นอะไรกันล่ะทีนี้ เออ ถ้ากอบล็อกมันก็สนุกอยู่นะ แต่ว่าเกมนี้มันก็ไม่สนุกมาก ผมว่า ดอกันเถอะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าดอหน้าดอน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเล่นเป็นหมื่นคนแสดงว่าของจริง แต่ถ้าเล่นเป็นร้อยร้อยหรือเป็นหลักพันเนี่ยผมจะไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้าเป็นหลักสิบเนี่ยผมไม่เชื่อละ นี่ อันนี้ต้องไม่ได้เป็นหมื่นหนึ่งผมจะเชื่อหมื่นแสนล้านเนี่ยผมเชื่อหมด ไปมาดูกันว่า เกมมันจะเป็นยังไง โอเค เข้าเร็วอยู่นะ ตอนนี้เราจะเล่นคนเดียวนะครับ โอ้ yeah baby ตอนนี้เราได้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะเป็นยังไง ดูสิครับ ดอ นี่ครับ สวัสดีครับ นี่นี่ครับ ชื่อผมเนี่ยใครแอดก็ได้นะผมยาวๆอยู่เฮ้ย เฮ้ย ชื่อวะ ไทยอีเฮ้ยคนไทยว่ะเฮ้ยป่าบอลเหรอวะ ป่าบอลโอโอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูด เฮ้ยป่าบอล เฮ้ยป่าบอลเว้ยเฮ้ยป่าบอลเว้ยเฮ้ยป่าบอลเว้ย เสื้อกี่บาทวะ ไปซื้อบ้างอะไม่อีอีอีสัตว์นี่เป็นความรักเลย อืมป่าบอลป่าบอลยืนนิ่งเลยมามาดูกัน มาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปแล้ว ผมว่ามันโหลดเร็วอยู่นะ น่าผมน่าจะประมาณเวลายี่สิบนาทีหรือไม่ประมาณยี่สิบนาทีหรือว่าไม่ถึงไม่รู้ มาดูกันผมซื้ออะไรไม่ได้เก็บซื้อ ยาวิตามินเออก็ไฟฉายแค่นี้อ่ะ แต่มันหลักร้อย ล็อกพิกก็ได้เอามาให้ผมหน่อยจะได้วิ่งหนีตรงนี้ไม่ได้ละ ผมจะลืมกุญแจเหมือนผมเล่นกับเพื่อนอ่ะ ผมเล่นกับเพื่อนบ่อยมากเลยนะแบบเนี้ย คิดว่าเพื่อนจะเอากุญแจแล้วก็เอง เจออย่างแรกก็คือห้าบาท เดี๋ยวห้องที่สามกัน ทุกคนนับไปใจให้ผมด้วยนะ โอเค โอเค ไม่มีอะไรหรอกตรงนี้ อืมผมอยากเจอตัวนี้อ่ะมันมีอยู่ในความดันหรือเปล่าไม่รู้ ความดันผมไม่อยากไม่ค่อยอยากเล่นเพราะมันหลอน ห้องที่สี่แล้วนะทุกคน โอเคตอนนี้ห้องที่ห้าแล้ว เฮ้ยแจกทำไม ห้องที่หกนะทุกคนต่อไปห้องที่ เท่าไหร่ไม่รู้ ห้าเปล่า ทานอีกแล้วห้าห้าห้า เก็บก่อนทุกคนเคยเป็นอย่างนี้ไหมเก็บของดีๆอ่ะที่อาจจะหาอันนี้หากุญแจหรือหาเงินเนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็มุดเข้าไปใน ในเนี่ยในตู้เสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่ ในใต้เตียงเนี่ยทุกคนเคยเป็นไหมถ้าใครเป็นถ้าใครเคยเป็นก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกัน เยี่ย ผมมาถึงประตูที่นี้แล้ว ว่าเล่นประมาณเก้านาทีพอ ผมจะเล่นต่อ โอ้มันอัดได้ถึงแค่เก้านาที มาดูกัน นี่ผมจะเงียบนะ คุณจะได้ยินเสียงแค่เครื่องระบายอากาศกับลม ห้องผมนี้ ไอ้ชิบตกใจหมดเลยสัส หลอนนะกูเล่นคนเดียวกูหลอนนะเว้ย มึงอย่ากูไม่เล่นนะไอเด็ก มักมั่วสุดมักมั่ว นี่แหละมั่ว ไอ้ รีบไปให้เร็วที่สุดเลย โอ้ผมรู้ละ เฮ้ยเฮ้ยผมไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยโคตรดี ไปละ เออมาดูกัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นะ มาไหม มึงมาไหมเนี่ย มาใช่ไหมอย่าหลอกกูนะ เฮ้ย นี่แหละ มาดูกัน มาดูกันเลย Yeah baby เฮีย มา มา มาให้หมด เก็บให้หมด โอ้ยผมอัดเก้าที ครึ่ง เดี๋ยวผมผม ผมค่อยกลับมาใหม่ เพราะมันอัดได้ถึงแค่ ไม่เกินสิบนาทีทุกคน ต้องรอ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ สิบนะเนี่ย เอ็ดเนี่ยหรอนี่ ยี่สิบสองยี่สิบสองเรื่อยๆ อีชีวิตจะดัง เฮ้ยเมื่อกี้ไฟกับพี่บอก ทุกคนไฟพี่บอก ไอ้เชี่ย ดีนะรอด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อะไรอ๋อนี่ไง ห้าละขี้เกียจเก็บเงิน เชี่ยเลย มา เรามาค้นหากุญแจกันว่าจะ นี่เนี่ยผมบ้านอย่างนี้แหละผมเผลอกดปุ่มมันอะตอนนี้หมุนแบบเนี้ย ผมว่ากุญแจมันอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่แถวเนี้ย นี่แหละผมว่านี้แหละนี่ไงแรกเลย เก็บมาก่อน วิ ถ้าผมคือแบบนี้ไปเลยเนี่ยผมก็รู้ผมก็รู้แล้วว่ามันต้องมีเงินนั่นแหละ โอ้แม่ผมไม่จุดไฟแช็กได้ไหม เขียว เขียวไฟแช็กหมดนั่นแหละ นี่เก็บให้หมดเลย ไอ้เชี่ย มาเด็ก กูหาพ่อ เมื่อกี้น้องผมตกใจนะทุกคน น้องผมตกใจผมผมเนี่ยตะโกนเนี่ยเกือบตะโกนผมกั้นไว้เมื่อกี้น้องผมตกใจจริงนะ ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นละไอ้สัส หลอนมึงจ ผมกรี๊ดนะเพราะน้องผมดูด้วยนะ แต่น้องผมไม่กล้าพูด น้องผมผมว่าผมนะเนี่ย น้องผมว่าเมื่อกี้ น้องผมไม่กล้าพูดมันน้องผมมันอายเว้ย เออ น้องผมตบหัวผมเลยอ่ะทุกคน น้องมันกรี๊ดเมื่อกี้ น้องผมเป็นผู้หญิง มันมันมันตบหัวผมเลยอ่ะผมว่ามันอายอ่ะ มันตบหัวผมปั๊บเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อผมฝึกดูใช้คอมพิวเตอร์ครับ ไปก่อนเด้อทุกคนผมจะค่อยไปลงใหม่ ค่อยเจอกัน ผมจะลงผมขอไปลงก่อน